ว้าซอสมะเขือแล้วกัน ร้อน เรามาลองชิมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่ปอปลาสตอรี่แล้วค่ะ เย้ คือแบบวันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะกินพิซซ่ามากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่เราแบบเออไม่สมควรที่จะออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าลดการติดเชื้อใดๆๆๆวันนี้นะคะทำไมรู้สึกเหนื่อยรีบพูดไปไหน วันนี้นะคะพี่ปอปลาเนี่ยเลยไปเห็นคลิปคลิปนึงที่เขาทำพิซซ่าจิ๋วขึ้นมาค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำพิซซ่าจิ๋วตามนั้นเลยค่ะทุกคน เนื่องจากเราหิวพิซซ่ามากแต่เราออกไปไหนไม่ได้ โมโหหิวค่ะทุกคน ไปทุกคนก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะเลย พร้อมแล้วก็ไปทำพิซซ่าจิ๋วกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ปอปาเนี่ยก็ได้ไปเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอุปกรณ์ก็คือง่ายมากนั่นก็คือหนึ่งขนมปังนะคะ แล้วก็มีมีด แล้วก็ซอสต่างๆ ที่แบบเหลือใช้ในบ้านเลยนะทุกคน ไม่ต้องไปออกไปซื้อข้างนอกได้เลย ที่แบบมันมากับพวกพิซซ่า เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีฮอทดอกนะคะ เป็นหนึ่งไม้สั่งมาจากเซเว่น ที่สำคัญก็คือจะมีชีส ซึ่งเรามีสองชีสนั่นคือชีส สองรสนั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอเค มาทุกคนเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ก็ต้องเอาขนมปังออกมาก่อน ซึ่งเราจะทำประมาณสองแผ่นดีกว่า เพราะว่าสองแผ่นก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า นี่นะคะสองแผ่นนี้ หอมมากเลย ดูดิ โอเคมาเริ่ม อันดับแรกนะ เรามีหน้าแบบนี้ใช่ไหม ให้เราเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรอะ ใช้ฮอทดอกเนี่ยแต่งหน้ามันโดยการเราก็จะปาดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ขออนุญาตปาดตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไอ้ไส้กรอกเนี่ยของพี่ปอปาเนี่ยคือสั่งที่มันมีชีสแบบนี้น่ากินมาก โอเคเราก็มาตัดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆกันก่อน โอเคก็จะได้ประมาณนี้ให้มันแบบเป็นชิ้นน้อยๆอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยตกเกือบตกเกือบตก คือเราก็จะแบบมาวางไว้ข้างหน้ามันแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะมาจัดหน้ากันอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้โอเค ดีงามพระรามแปด นี่พี่ปอก็จะใส่อ่าไส้กรอกไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของซอส ซอส อันนี้คือมันแถมมาจากพิซซ่านะทุกคน เราก็เลยเอามาทำซะเลย เนื่องจากว่ามันเรือเรือ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็เอาซอสเนี่ยใส่ที่เอาเอารู้สึกมันกองเริ่มเอียง เราจะเอาซอสเนี่ยใส่ที่หน้าพิซซ่าของเราเลย ชีส นี่ อ้าวเฮ้ยทำไมมันมีนิดเดียว โอเคเราปาดอีกก็ได้ จะประมาณนี้ แล้วเราก็แบบเอาอันนี้ถูๆไป ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราซื้อชีสมาใช่ไหม เราก็จะมาตัด น้องชีสออกให้เป็นชิ้นๆ น้องชีสก็จะประมาณเนี้ยชิชิโด เราก็จะแบบมาแบ่งออกเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆ นี่นะคะ เราก็จะแบ่งชิ้นน้อยๆ ชิ้นไม่ต้องตัดก็ได้นะ ซื้อแบบนี้มาก็ดีนะ นี่เราจะได้ประมาณนี้ พิซซ่าของเรา เฮ้ยแมงวันโอเคทีนี้เราก็จะมาทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะให้มันได้เหมือนกันแล้วทีนี้เราก็จะเอามันไปอบค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูทำชิ้นที่สองกันเลยแบบไม่ต้องเห็นหน้าเลยค่ะลุยโอเคชิ้นที่สองเราก็จะเอาเหมือนเดิมเอาไส้กรอกเราเราจะมาทำแบบชิ้นน้อยๆแล้วแต่ความสวยงามนะแต่พี่ปอไม่ใช่คนสวยงามเป็นคนแบบชอบกินโอเคประมาณนี้แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไป แบบนี้เลยโอเคนี้มีมะเขือเทศใช่ไหมเราก็ต้องมีซอสพริกบ้างดีกว่า โอเค นี่เราจะได้ประมาณนี้ เอาน้อยน้อยเห่าอะไรเห่าทักทายใครเหรอฮะ เปล่าโอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาใส่ชีสกันนะคะแล้วเราก็บิกออกมาอย่างนี้เลยชิปโอเคแล้วเราก็ใส่ชิ้นน้อยๆที่หน้ามัน แบบนี้เรียบร้อยค่ะทุกคนพิซซ่าเราชิ้นที่สองต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการนำพิซซ่าของเราเนี่ยไปใส่ <coughs> กัน น้ำลายติดคอเอาใหม่ต่อไปนะคะก็คือเราจะนำพิซซ่าจิ๋วของเราเนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟทำให้ชีสแล้วก็ซอสเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ละลายค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเวฟเดี๋ยวมันจะน่ากินเหมือนตอนนี้ไหมนะคะลุยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไมโครเวฟเตรียมไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับพิซซ่าเราสองชิ้นพร้อมกับน้องไม้สองตัว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการเวฟกันนะคะซึ่งเวฟประมาณหนึ่งนาทีก็พอแล้ว น่าก็น่าจะสุกแล้วนี่นะคะเราก็จะใส่ไปในไมโครเวฟเลยอย่างนี้ แล้วก็ตั้งเวลาไว้สักประมาณแค่หนึ่งนาทีก็พอแล้วนี่หนึ่งนาที เราก็จะมารอดูข้างในกันนะคะว่าพิซซ่าเราจะเป็นยังไงทุกคนได้ยินเสียงไหมรอแป๊บหนึ่งเรามีตัวที่เราเป็นเพื่อนเราน้องน้อยน้องน้อยเราเป็นเพื่อนเรานะใกล้ละใกล้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันแบบจะน่ากินเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันหรือเปล่า โอเค ว้าวทุกคน น่ากินมากเห็นควันออกมาไหมสุดยอดอือหือ นี่แค่หนึ่งนาทีนะเนี่ยชีสแบบยืดมากเลยอะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้พิซซ่าที่เราไปเวฟมาเรียบร้อยแล้วหอมมากมาเดี๋ยวเรามาถามทุกคนก่อนดีกว่าว่าทุกคนอะชอบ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 ซอสพริกซอสพริกอันนี้กับซอสมะเขือเนี่ยทุกคนชอบทานซอสอะไรกันนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองชิมซอสมะเขือกัน ร้อน ร้อน ทุกคนคือแบบมีสองตัวที่รอเรากินแล้ว อ่าโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยดีกว่าอยากบอกว่ามันร้อนมากเลยอะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเรามาลองแบบ ยืดชีสกันดีกว่า มันร้อนอะทุกคนนี่แค่เวฟไปไม่กี่นาทีเองนะเรามาลองชิมกันเลย โอเคอันนี้อันนี้มันเป็นขนมปังเรากินตรงชีสดีกว่า ร้อนมาก มีชีสยืดออกมาด้วยทุกคน อืม อืมเหมือนพิซซ่าเลยทุกคนเฮ้ยดีอืมอร่อยจริงชีสอันนี้คือดีแล้วก็อร่อยอ่ะอืม อืม เดี๋ยว ติดค้างไปแล้วอืมทุกคนอร่อย แล้วคือใช้ทุนแบบ เริ่มงงเริ่มงงใช้ทุนที่น้อยมาก ใช้ซอสตามบ้าน ใช้ขนมปังที่มีในบ้าน แล้วชีสเนี่ยแท่งละแค่ยี่สิบเก้าบาท สองชิ้นสามสิบหกบาท คือถูกแหละดี โอเคทุกคน พิซซ่ารอบนี้อร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ปาขอไปล้างปากแป๊บนึง เอาละค่ะทุกคน อ่ะน้องหมาของเรา ผู้ยุ่งของเรา เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับคลิปนี้การทำพิซซ่าจิ๋วค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนมันมี เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว คืออ๋อเข้าใจว่าจะช่วยปิดคลิปใช่ไหม ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอปิดเองดีกว่า โอเคนะทุกคน อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ โอเคทุกคน การทำพิซซ่าจิ๋วนะคะทำง่ายมากทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นการทำพิซซ่าจิ๋วที่อร่อยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันมาเยอะๆเลย งั้นคำถามของคลิปนี้นะคะ อย่าลืมตอบกันด้วยนะว่า ทุกคนเนี่ยชอบกินซอสพริกหรือว่าชอบกินซอสมะเขือเทศนะคะ โอ๊ยพันไปหมดละ โอเค ส่วนตัวพี่ปอปาเนี่ยชอบกินซอสพริกนะคะ เพราะว่ามันแบบเปรี้ยวๆดี โอเค ทุกคนงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าเริ่มวุ่นวาย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าชอบกินซอสอะไร งั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย